ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ พบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีผู้คนเดินทางมาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มก็เยอะมากเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่เวลาประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆ นะคะ ท่านผู้ชม ก็มีเหตุการณ์ประหลาดขึ้นจากกับศาลเจ้าแม่เรือล่มนะคะท่านผู้ชม ก็อยู่ดีๆ ก็มีหลอดไฟตกแตกดังเปรี้ยงเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ไม่มีลมนะคะ ก็อยู่ดีๆ ก็หล่นแตกเองนะคะท่านผู้ชม ก็ตรงจุดนี้นะคะ ที่ว่าหลอดไฟข้างหน้าศาลเจ้าแม่เรือล่มนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่แปลกมากๆ นะคะท่านผู้ชมคะ ก็เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูนะคะ เผื่อว่าจะมีตัวเลขนะคะ เผื่อว่าเจ้าแม่จะหล่นมาให้โชคนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ ก็ส่องไปกับแอดนะคะท่านผู้ชมคะ ตรงนี้ก็เป็นเลข 956 นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ 2557 นะคะ 956 แล้วก็ 2557 นะคะ ตรงจุดนี้ก็ 090 แล้วก็ตรงนี้เป็น 20 นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขก็จะเยอะมากๆ นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะ ว่าจะชอบตัวไหนกันบ้างนะคะ นี่นะคะ เผื่อว่าเจ้าแม่จะมาให้โชคกับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ก็ส่องไปกับแอดนะคะ ก็ชอบตัวไหนก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ตัวเลขก็ชัดมากๆ นะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็อยู่กันประมาณสี่ห้าคน พี่อีน แล้วก็แอด แล้วก็แอดมินหวาน แล้วก็ใครอีกเมื่อกี้นะ ก็อยู่กันประมาณสี่ห้าคนนะคะท่านผู้ชม ที่ว่าอยู่ในเหตุการณ์หลอดไฟตกแตกเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมคะ เนี่ยนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะ ว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะเมื่อกี้พี่อินก็อยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าหลอดไฟตกนะคะ ท่านผู้ชมคะพี่อินเมื่อกี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคะพี่อินพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันเดินมาดีๆก็ได้ยินเสียงเปรี้ยงแล้วก็
เสียงดังมากๆเนาะพี่อินเนาะแอดก็นอนอยู่ฝั่งโน้นค่ะท่านผู้ชมก็
เสียงดัง ตกใจมากเลย
พี่อินก็มาอยู่ใกล้กว่าเนาะ
พอมาดูก็หลอดไฟตก
อ๋อ เหมือนเสียงอะไรตกแตกเนาะพี่อินแต่ว่าเหมือนเสียงอะไรใหญ่ๆสักอย่างนะแต่ว่าพอมาดูก็เป็นหลอดไฟเนาะพี่อินเนาะจ้ะเจ้าแม่น่าจะมาให้โชคกับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าอยู่ดีๆก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนะคะ ก็มาตั้งแต่เช้าก็ไม่เห็นมีอะไรเนาะเมื่อเช้าก็คนก็มาขอโชคเยอะแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองไป
มีตัวเลข
ส่องกับพี่อินเนาะ
มี775นะ
เลข7บอกพี่อิน
เลข7
ตัว L
นี่เหมือนถ้าเป็นไทยก็อันนี้ก็956
จ้ะ จ้ะ
2557
2557เนาะ
จ้ะเอาตัวนี้
จ้ะถ่ายแล้วอันนี้งวดนี้พี่อินชอบตัวไหนมากที่สุดคะพี่อิน
23
23 คือตัวที่
กับ 25
23กับ25โอ้โหชอบตัวเดียวกันกับเอสเลยพี่อินแต่ว่างวดนี้เอสก็ชอบ2552ค่ะท่านผู้ชมคะ
52 25 23 32
จ้าเนาะ 2332ก็ซื้อแล้วตัว30ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีไปกับพี่อินนะคะค่ะโชคดีค่ะขอบคุณค่ะพี่อินขอบคุณค่ะค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคขอลาภกับพี่อินกันนะคะเพราะว่าพี่อินก็มาขอเมื่อวันก่อนแล้วนะคะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขชัดก็เลยมาบอกแอดให้แอดมาถ่ายให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะก็เห็นตัวเลขจากต้นไทรเนาะพี่อินเนาะ
ใช่
ต้นไทรนะคะแต่ว่าพี่อินมาขอหลายวันแล้วเนาะแต่
วันพระ
เมื่อวันพระใช่ไหมคะอ๋อ
จ้ะ
แต่ว่าเมื่อวันพระแอดไม่ได้มาเนาะ
วันพระบอก โอ้ ก่อนวันพระ
ก่อนวันพระ
เออ ก่อนวันพระ
อ๋อ
ลืมเลย
เห็นเป็นตัวไหนคะพี่อิน
23
23 โอ้โห
ถ้าเป็นสามตัวก็เป็น 237
จ้ะ 7 ข้างหลังค่ะพี่อิน
แต่ชัดแน่มากๆ ก็ 23 นั่นแหละ
23 ที่ชัดๆ ใช่ไหมคะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ส่องไปกับพี่อินกันนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเลขวันนี้ก็ชัดมากๆ นะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้พี่อินก็มองเห็นเป็น 237 นะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเลข 2 นะคะ ข้างหลังเป็นเลข 3 นะคะ ตรงจุดนี้เป็นเลข 7 นะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าหางจะสั้นหน่อยเนาะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่องไปด้วยกันนะคะ
โอ้ย หมู
นี่พี่อินข้างล่างก็มีนะพี่อิน นี่ตรงจุดนี้นะพี่อิน นี่เนี่ย แอดมองเห็นเป็นเลข 6 กับ 5 ค่ะพี่อิน ใช่ไหม 65 หรือ 68 เนี่ย นี่ 6 แต่ว่า 6 ก็ชัดนะ แต่ว่าเลขข้างหลังจะไม่ค่อยชัดนะคะ ท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมก็ส่องไปกับแอดนะคะ ว่าจะเห็นตัวไหนกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็วันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านผู้ชม พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ 16 แล้วนะคะ ก็วันที่ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกในวันที่ 16 แล้วนะคะ ท่านผู้ชม ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมโชคดีไปด้วยกันนะคะ ก็เลยอยากจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกับตัวเลขจากต้นไทรนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นตัวเลขที่ชัดมากๆ นะคะ มืออาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ ท่านผู้ชมคะ มดเยอะค่ะท่านผู้ชม มดข้างล่างเต็มเลย แต่ว่า 23 ชัดมากๆ นะคะ ท่านผู้ชมคะ ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยงเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็มาถ่ายภาพบรรยากาศศาลเจ้าแม่เรือล่มให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ค่ะ วันนี้แอดอยากจะมาเล่าความฝันให้ FC ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ เพราะว่าแอดก็เพิ่งฝันเมื่อคืนนะคะ ก็ฝันว่ารถของแอดเองก็หายไปนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าพอแอดออกไปดูก็เห็นรถยังจอดอยู่นะคะ แต่ว่าแบตเตอรี่หายไปนะคะท่านผู้ชม พอไปเปิดดูข้างหน้ารถนะคะ ที่ตั้งแบตเตอรี่นะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่เห็นนะคะ ก็พากันเดินหาตั้งนานนะคะ ท่านผู้ชมคะ แต่ว่าก็ไม่เจอเลยนะคะ ท่านผู้ชม พอมาดูอีกรอบนะคะ ก็มามองดูตรงที่ว่าที่ตั้งแบตเตอรี่นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าไม่เห็นแบตเตอรี่นะคะ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าแอดก็มองเห็นตัวเลขสองตัวชัดมากๆนะคะ ท่านผู้ชม ก็แอดก็ยังจำได้คาตานะคะท่านผู้ชม แอดก็มองเห็นเป็น 5 กับ 6 นะคะท่านผู้ชมคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ ส่วนเลขทะเบียนรถก็มี 4313 นะคะท่านผู้ชมคะ ก็อยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะ เผื่อว่าจะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านก็พิจารณาเอานะคะ ว่าจะชอบหรือไม่ชอบนะคะ เพราะว่าแอดก็อยากจะนำเสนอนะคะ เผื่อว่าจะโชคดีไปด้วยกันนะคะ ส่วนท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะ ค่ะ แอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องตัวเลขไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้นะคะท่านผู้ชมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับโชคและก็วาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ